พี่ต้น หน้าที่แล้วป่านนี่เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเยอะในอีดีดอะ
บาน
รอบนี้
รอบนี้แทบจะไม่ค่อยมีเลยอะ ร่วม 90% น่ะเดินเนี่ยตั้งแต่นู่นไปยันนู่นเนี่ยไม่มีแทบจะไม่โผล่เลยข้าวดี
เหลือน้อยเลยใช่ไหม
น้อยลงเยอะ
โห
แทบเกลี้ยงอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ เนี่ย
รอบนี้นะ
รอบเนี้ย
เนี่ยชัดเจนเลยต้นใหญ่ๆอย่างนี้ข้าวดีแน่นอน โอ้โห
8 ไร่แล้วนาขายหน้าดินด้วยเนี่ยก็ตักหน้าดินขายไป
ตักหน้าดินไข่อีกต่างหาก
ใช่
โอ้โห
แล้วฉีดเทนเดอร์หมักไว้16 วันทิ้งไว้16 วัน
แปลงเนี้ยนะ
แปลงเนี้ย
ผมหมักเทนเดอร์ทิ้งไว้16วัน
ใช่
โอ้โหพระเจ้าประคุณ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในรอบนี้ทำไมมัน
ขึ้นหนาแบบตึบเลยอ่ะ คนเนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมาก็หันมองกัน บางทีอ่ะ ก็มานั่งวิทน้ำอยู่ก็หันมองเหลียวหลังเลยอ่ะมอไซค์อ่ะ
อันนี้หมักเทนเดอร์ไว้กี่วันนะ16วัน
16 วัน
แล้วหว่านเลสไปกี่ลูกนะพี่8 ไร่
อันนี้หว่านไป9 ลูกปุ๋ยยูเรีย ไปลูกครึ่ง
เลส
ผสมยูเรียไปลูกครึ่ง
อ๋อเลส9 ลูกแล้วก็ผสมยูเรียไปลูกครึ่ง
แล้วฉีดกิ่งทองไป2 รอบ
เนี่ยนะคุมเลนรอบนึง
ผมเลยรอบนึงแล้วก่อนใส่ปุ๋ยรอบนึง
คืออันนี้อายุยี่เท่าไหร่20เท่าไหร่
28
28 วัน
28
ใหญ่นะเนี่ย
เขาบอกมันบอกว่าผิดหูผิดตา
โอ้โหแล้วมันเขียวดูมั้ง
สวยสวยกว่านาบ้านอีกเนี่ย
ว่าแปลงบ้านสวยแล้วนะแปลงนี้สวยกว่า
สวยกว่า
โอ้โหพระเจ้าประคุณ
คนก็บอกคนก็ขับรถผ่านไปผ่านมามีแต่คนมองหันหลังมองอ่ะหน้าที่แล้วไม่มีใครมองเลยอ่ะ
มีแต่เขาดีด
มีแต่ข้าวดี
<laughs>
แล้วก็นี่ผักปอดเต็มนา ยากอเต็มนานี่ แทบจะไม่มีเลยเนี่ยเห็นปะล่ะ
อ๋อแต่รอบนี้วิ่งผ่านกันต้องมองแล้ว
มอง
นี่ อันนี้ขนาดนาตักหน้าดินนะเนี่ย
ใช่ นาแปลงนี้ก็ตักหน้าดินไป
โอ้โห
เนี่ยเขียวยังไม่สลดเลยเนี่ยบอก
หวานออกเพิ่งหวานเลยได้8 วัน
ได้8วัน พอ20 วันเรามาใส่ปุ๋ยอ่ะ
เขียวไม่สลดเลยเหรอ
ไม่สลดเลยเนี่ยก็บอกว่าใส่เนี่ยไม่ได้สลดเลยเนี่ยบอกว่าสวยกว่านาบ้านอีก
ว่านาบ้านสวยแล้วแปลงนี้สวยกว่า
แปลงนี้รอบที่แล้วได้เท่าไหร่พี่ต้น
2 เกียน50
8 ไร่เนี่ยนะ
8 ไร่
แปลงเนี้ยนะ
ใช่
ปวดหัวเลยนะ
ปวดหัวแล้วก็
เขาได้ยินข่าวว่าวันเกี่ยวไม่มาไม่ใช่เหรอ
นะ ไม่มาดูเลย
ทำไม
เห็นแล้วมันไม่อยากมอง
ภูมิใจ ไม่อยากมองเนี่ยนะ
ได้
8 ไร่
8 ไร่ได้ไป2 เกียน50ข้าวดีดกินเรียบ
โอ้นี่ทำไมมันหนา
โอ้โหรอบนี้
ทั้งข้าวดีดยากอ ผักปอด กินเรียบหน้าที่แล้ว
เอาแล้วรอบนี้
รอบนี้แทบจะไม่มีเลยเนี่ยผักปอดก็มีขึ้นเนี่ยเห็นเพิ่งจะขึ้นแผ่มๆเนี่ย
ต้นเดียวนะ
<laughs>